น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้าจัดชุดนะครับก็บอกว่านะผมขอชุดสปิน ตีปลาช่อนตีไกลๆในงบ 5,000 จัดไปดิครับรออะไรล่ะ ต้องบอกแบบนี้ลูกค้าจ๋าตีใกล้ตีไกลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตีของลูกค้านะครับการตีแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับรอกหรือคันหรือสายหรือเหยื่อเนี่ยอาจจะช่วยส่วนหนึ่งประมาณสัก 20% ที่เหลืออีก 80% น่ะคือการตีของลูกค้าครับคือการหาจังหวะในการตีคือการเหวี่ยงของลูกค้านะครับนะเหมือนกับการเฟี้ยงหินนะครับหินหนึ่งก้อนทำไมแต่ละคนเฟี้ยงได้ใกล้ไกลไม่เท่ากันมันเหมือนกันครับผมลูกค้าลองไปปรับดูนะครับน้าเบียร์แนะนำเป็นชุดนี้ให้นะครับ Shimano Sedona นะครับ Shimano Sedona นี่ฟังเสียง ใครเบรกก่อน ตัวนี้นะครับ ข้อมูลคร่าวๆเนี่ยนะรอบ 5.0 นะครับกำลังเบรกอยู่ที่3กิโลน้ำหนักตัวรอก215 กรัม3+1 บนแบริ่งนะฮะนะตัวนี้สวยมากและคันที่ได้ไปเนี่ยเป็น Black Raptor ครับ O2 นะครับ O2 Black Raptor ตัวนี้นะครับจะเป็น weight 820 นะครับจะเป็น weight 820 นะท่อนเดียวต่อโคนนะครับต่อโคนตรงนี้นะครับท้ายสวยมากนะครับ blank มันเรียวนะครับ blank มันจะดูเรียวนิดนึงนะมันจะสวยมากนะครับเหมาะกับพวกงานปลาช่อนนะครับเนี่ยเหมาะมากนะครับนี่ดูความสวยนะขึ้นสายให้เรียบร้อยต่อช็อคให้เรียบร้อยครับนะช็อคเนี่ยแนะนำให้ต่อนะประมาณนี้นะครับเนี่ยรอยต่อนะครับอย่าให้มันเข้าไปในรอกถ้าเข้าไปในรอกเนี่ยมันจะติดตรงช่วงนี้แล้วมันทำให้รอกมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเวลาต่อนะให้มันอยู่ประมาณนี้ครับไกด์ตัวนี้ นี่ ให้สายช็อคมันอยู่ประมาณไกด์ตัวนี้ครับแค่นี้เลย นะเวลาต่อนะครับหรือจะต่อแค่ไกด์นี้ก็ได้เนี่ยไกด์2ไกด์3หรือจะไกด์ครึ่งคันก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าอันนี้ไม่ผิดนะแต่อันเนี้ยที่น้าเบียร์ต่อให้มันเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเวลาลูกค้าตีเหยื่อนะครับลูกค้าจะต้องเปิดสายให้เหยื่อมันหย่อนลงมาเพราะเหยื่อมันหย่อนเนี่ยไอตัวรอยต่อก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับในชุดเนี่ยก็จะมีเหยื่อปลอมเยอะแยะมากมายเลยมาดูราคากันดีกว่านะว่าเท่าไหร่รอก Shimano Sedona ราคาอยู่ที่ 2,350 บาทนะครับ 2,350 บาทคัน O2 Black Raptor ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ
1450
Black นะ
Black 1450
เอา Black 14เหรอ
ใช่
แล้วขายอ๋อเหรอโอ้ตายละ
1,450
ชิบหายละไม่เป็นไรคิดราคาผิดไปแล้วก็นี่ก็เป็นกำไรให้ลูกค้าแล้วกันนะคิดไป 1,200 นะครับ
อ่ะ โอ้โห
Black Raptor ราคาอยู่ที่
แต่ละเบียร์
ขาดทุนแล้วนะขาดทุนแล้วไม่เป็นไร
ยังไม่ทันไรเลยอ่ะ
ใช่ขาดทุนแล้วไม่เป็นไรช่างมันนะครับเอาใหม่ รอก 2,350 บาทคัน 1,450 บาทนะครับ ต่อมาสายช็อค30 ปอนด์65 บาท twin skiff 50 บาทเท็กซัสหัวงัวแตก65 บาท กิฟ BPO เบอร์1 30 บาทกระดี่ไก่ชนไซส์เล็ก30 บาท กระดี่ USA นะครับ30 45 บาท ปลายางเคิร์ม55 บาท twin bar lock กับ twin mix นะ twin bar lock กับ twin mini นะครับแพ็คละ160 บาทนะอันนี้เป็นดำน้ำอันนี้เป็นผิวน้ำนะครับก็เลยจัดให้ทั้งสองแบบ โลกัน125 บาท ติดปีก 3.3 120 บาท อิกนินของออสเพชรบุรี 89 บาท
<laughs> ได้ยินไหมน่ะ
แล้วก็พลลัวนะครับ
ฟินิก
120 บาทนะ
125
เอ้า ก็แปะไว้120เนี่ย
โอเค120
ครับมีสาย Devil O2 X8 นะครับ เบอร์ 1 อีกราคา 220 บาทนะครับ ทั้งหมดนี่นะ ราคาเท่านี้นะ ลูกค้าดูนะ ราคามันขึ้นมาเท่านี้แล้วนะครับ แต่น้าเบียร์มีอันนี้ให้อีกหนึ่งใบ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาเยอะ เดี๋ยวกลัวลูกค้าจะไม่มีอะไรใส่ ไอใบเนี้ยเป็นของ Versus นะครับ Versus ราคาอยู่ที่มือ2นะถึง150 บาท แต่นี่ไม่ได้คิดเงินนะครับ150 บาท เปิดแบบนี้ครับ จัดให้ลูกค้าคนนี้ชื่อว่าน้องยูฟี่น่ารักมากนะครับ น้องสั่งกับน้าเบียร์หลายชุดแล้วนะครับ ถ้าน้าเบียร์ไม่จัดให้ขนาดนี้ก็จะผิดข้อครหาเป็นที่น่าครหาได้นะ เพราะฉะนั้นจัดให้น้องยูฟี่ไปแล้วดูสติกเกอร์นะสติกเกอร์ร้านสติกเกอร์ร้านครับ O2 สติกเกอร์ร้าน ของน้าตุ้มนะครับ ติดปีก 3.3 ลิปลอย 7K สติกเกอร์ร้านนี่ของน้าตุ้มนะครับ ไอเหยื่อโลกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ร้านเป็นใหญ่ 5,000 บาท นี่บอกเลยว่ากำไรเอาที่ไหนเนี่ย ขายของมาทั้งปีไม่เคยมีกำไรกับเขาบ้างเลย
น้อง น้องบอกขอสติกเกอร์เยอะๆ
นะ อ๋อน้องบอกขอติ๊กเกอร์เยอะจัดไปครับน้องน้องน้าเบียร์ให้ เอาไปด้วย จัดชุดมันต้องแบบนี้